ทำ quest Aether Currents แผนที่นี้ต่อนะ โอเค ผมขอให้ดูเห็นวิวชัดๆ เซตไอตัวมุมกล้องให้มันลงมาอีกนะ ลง 75 75 72 แล้วกัน โอเค จะได้เห็นวิวกว้างไกลหน่อย โอเค แล้วก็เห็นตัวชัดๆ ยังมีอีกเหรอ นี่ ประกาศ แล้วก็เอ๊ะผมจะทำอะไรวะ อีกอย่างหนึ่ง เกี่ยวกับ อีก ถ้าติดตั้งนี่แหละ เมื่อกี้มุมกล้องไปแล้วใช่ไหม ในการต่ออ๋อโอเคผมจะเซตเรื่องการ auto lock target นะอ๋อเซตอยู่แล้วนี่นาแล้วทำไมมันไม่ lock target นะ แสดงว่า ขมังเวทดำเนี่ยมันจะไม่ auto attack นะต้องกด ตกลงก่อน ตอนที่ เจอศัตรูเอาไหมข้างหน้าเข้าใจแล้ว yes ตรง side quest ที่ได้ Aether Current นะ เพื่อการบินของเรานะ yes เย่เหลืออีกเท่าไหร่ Aether Current โหอีกเยอะเลยฮะ side quest อีก3แล้วก็ตามแผนที่อีก1 2 3 4 5 6 7เท่าไหร่อ่ะ8 9 ตามสถานที่อีก9ที่นะโอเค งั้นใส่ เข็มทิศนะ Aether Current เข็มทิศ Aether Current อยู่นี่ ถึง Aether Current อยู่ที่443ยามทางทิศตะวันออก443ยามทางทิศตะวันออกก็ประมาณตรงนี้นะเนาะ ฝากไว้ก่อน มี quest side quest อีกตรงไหนอีก อ๋อ ข้างบน โอ้โห ไปไกลเลย โอเค งั้น เอา Aether Currents ตามแผนที่ก่อนแล้วกันนะ โอ้ เสียงเพลงนึกถึง Final 6ครับ ฉากเปิดตัวนางเอก ตอนแรกเลยฮะ โอ้ เพลงเพราะมาก มาเรียบเรียงใหม่ให้มัน orchestral มากขึ้นนะนี่เป็นภาษาปากีส orchestral ไหน Aether Currents ลงข้างล่างนี่ใช่ไหมโอเค เฮ้ยติดอีกแล้วเหรอ อ๋อ แต่มี สมาชิกคนหนึ่งเขายกเลิกไป งานต่อ Aether Currents Aether Currents อยู่ตรงไหน Aether Currents Aether Currents อ๋อเราเวล60แล้ว เอ้า ยังเห็นเราอีกเหรอ เพราะว่าน่าจะเวลฮะอ๋อ ยังเวลเท่าไหร่เนี่ย56อ๋อ ไม่ห่างมาก อ่ะนั่นไง Aether Currents เพื่อการบินของเราฮะ <laughs> กิจการ ธุรกิจการบิน <laughs> ของเรา เย่โอเค เหลืออีก8ใช่ไหมตามแผนที่ งั้นต่อไปเลย336ยามทางทิศตะวันออก336ยามทางทิศตะวันออก303ก็ประมาณตรงนี้สิเนาะหรือตรงนี้ หรือตรง เอ้ย ตรงนี้ดิ แล้วตรงนี้มันจะไปยังไงล่ะ ไม่ใช่ มันต้องตรงนี้แหละ โอเค เพราะว่าตรงนี้มันต้องบินได้ก่อนมันถึงจะมาได้นะ ตรงโซนนี้ ถ้าจำไม่ผิดนะ เล่น หลายตัวละคร ลาลาเฟลไปถึงไหนแล้วฮะ ตัวละครคนแคะของเรา โอเค ไปกัน ยังไงวะ ข้างบนขึ้นไปยังไงล่ะนั่น กลับอีกเหรอ โอเค ย้อนกลับ นิดนึงฮะ อ้อมนิดนึง นี่มิกาซอมราชามังกรในอดีตนะ ตายแล้วกลายร่างมาเป็นเมาให้เราขี่นะ <laughs> มิดการ์ซอมคือเป็นราชามังกรที่ช่วยโลกเราไว้ครั้งหนึ่งตอนจักรวรรดิเอ็มไพร์ยึดโลกนะ เป็นฉาก ที่ว่า เป็นฉากเวอร์ชันหนึ่งอ่ะเป็น cutscene เวอร์ชันหนึ่งที่มัน โอ้โหมาราชามังกรใหญ่โตมากมิดการ์ซอมแล้วก็ทะลุ เรือบินยักษ์ของจากฝ่ายจักรวรรดินะ ตูมโหเป็นฉาก cutscene ที่ opening movie ที่แบบเร้าใจมากในเวอร์ชันแรกนะ ไม่ใช่อารีนีบอลนะเพื่อนๆไปหาดูตามเว็บ YouTube แล้วกันนะ มิดการ์ซอมเสร็จแล้วก็ตายฮะเพราะว่าแลกด้วยชีวิตนะของมิดการ์ซอม แล้วก็สิงอยู่ในซากเรือบินที่ล่มอยู่ตรง มาโดน่าตรงนั้นนะโอ้โห แล้วเราก็ไปหาเขานะเพื่อพูดคุยกับวิญญาณเขาว้าว แล้วก็วิญญาณเขาก็สิงร่างเรามา โอ้โหเนื้อเรื่องดีมากเลยอะ เนื้อเรื่อง แล้วก็ตอนนี้ก็กลายเป็นเกิดใหม่เป็นนะฮะ ตัวขี่ให้เรา <laughs> มิกัสราชามังกร โหคือเขาซูฮกกับเราไงซูฮกว่า นักรบมังกรเนี่ยเอ้ยนักรบแห่งแสง Warrior of Light เรา เก่งมาก ซูฮกให้ยอมเป็นตัวขี่ให้เรา <laughs> สุดยอด ใช่ไหม Aether Currents Aether Currents ใช่โหเหมือนแม่นเหมือนจับวาง อยู่ตรงนี้เลย <laughs> คุ้นๆนั่นแหละ <laughs> เล่นตัวละครลาลาเฟลมาแต่นานแล้วเหอะ ผ่านตรงนี้มานานแล้วนะฮะ ตัวละครลาลาเฟล ก็ลืมๆไปบ้างครับใครครับคา โอเคเข็มทิศต่อไป มีเข็มทิศอยู่หน้านี้อยู่แล้วโอเคกดเลย493 ยามทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ตะวันตกเฉียงเหนือ แถวนี้เปล่าวะลองแถวนี้ก่อนแล้วกันนะ นี่แน่หรือแถวนี้ โอเค ไป อ้าวกลายเป็นว่า Duty Finder หายไปเลยหลังจากคนที่ยกเลิกไปตอนนั้น โอเคไม่เป็นไรฮะดันเป็นดันเล็กๆฮะดันเลเวล16ก็อาจจะนะ แล้วแถมตอนนี้ ฝรั่งอเมริกาเขานอนกันนะ <laughs> ผมอยู่เซิร์ฟอเมริกา ใช่ไหมอยู่ตรงนี้ป่ะ น่าจะใช่นะ แล้วเราจะขึ้นไปยังไงล่ะ ขึ้น ไปดูตรงนี้ก่อน มันเหมือนเป็นอยู่ข้างบนน่ะ หรือตรงนี้ว่ะอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ ลองดูตรงนี้ก่อน โอเค อยู่ตรงนี้ โอเค ปิดหน้าต่างแชทของเกม แล้วมาแล้ว หา Aether Current กันต่อนะ เจอ Aether Current ถัดไปแล้วค่อยลง Duty Finder ลงทะเบียน Duty Finder นะ โอเค ไป อ้าว ขึ้นทางไหนแล้วเนี่ย ข้างบน ใช่ตรงนี้ไหมเนี่ย Aether Current ไม่มีฮะ เดี๋ยวขอเข็มทิศอีกที 128 ยาม North West 128 ยามทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ฮะ อยู่แถวนี้จริงๆด้วยเหรอ ถึง โอเค ต้องอ้อมไปทางซ้ายแล้วขึ้นข้างบน โอเค ไป ไปได้ไหมเนี่ย น่าจะได้นะ มันต้องไปข้างบนนะ ชมทิวทัศน์ หนองน้ำกับเกาะลอยฟ้า <laughs> Sea of Cloud กันไปก่อนนะ ขอพักเหนื่อยกับการเข้าดันนะ เพราะว่าเล่นเกมมันต้องมีพักครับ เพราะว่าน้องๆอย่า action เยอะครับ คือมันจะเครียดฮะ พอเครียดแล้วสมองมันจะ burn นะ พอ burn แล้วมันจะเขาเรียกว่าความฉลาดจะน้อยลงฮะ เครียดมากๆแล้วความฉลาดน้อยลงเยอะจริงๆฮะ น้องๆอย่าเล่นเกมจนเครียดเกินไปนะครับ นี่ เป็นประสบการณ์พี่ๆเคยเจอมาแล้ว เล่นแต่พองามนะมันก็จะทำให้พัฒนาสมอง แต่ถ้าเล่นเยอะไปเครียดไปก็จะทำให้โง่ลงได้เหมือนกัน ขึ้นมาข้างบนแล้ว ใช่ใช่ใช่ แล้วก็มี ตัว <laughs> เรียกตัวแคนมาร์คบิลนะ เซนตูริโอ ซิลนะ อย่าเพิ่งทำ ยังไม่ทำนะ ตัวเล็กๆ ผ่านไปก่อน โจ มียีราฟด้วย ยีราฟ นั่นไง Aether Current อีเตอร์หรือไอเตอร์เนี่ย แต่ฟังในบท cutscene นี่รู้สึกว่าจะเป็นอีเตอร์นะ อีเตอร์อีเตอร์ อากาศธาตุ เอเตอร์เอเตอร์ดีกว่าวะ มันเหมือนจะไม่จะน่าจะ SS โอเค ลงทะเบียน Duty Finder โอเค ได้รับรางวัล2อันแล้วใช่ไหมเลเวล50 dungeon กับ leveling 10 เลเวล16 ได้รับรางวัลมาแล้ว reward already receive ไอออลได้ tombstone สีทอง 60 ครับไป ไทออลน่าจะติดง่ายนะ แต่อย่างว่า คนอเมริกานอนอยู่ ตอนนี้ตั้งแต่เนี่ยตี 5:30เนี่ยของอเมริกา โอเค ระหว่างนั้นรอ Duty Finder ติดนะฮะ ดูชุดก่อนฮะ ชุด โอเคอยู่ใช่ไหมเกินครึ่งนะโอเคอยู่เกินครึ่งโอเค แล้วก็ อาหารพร้อม19มีอาหารอยู่19ชิ้นโอเค แล้วก็ Duty Status ฮะใกล้แล้วดิไม่มีเลขคิวติด โอเคไประหว่างรอฮะ เข็มทิศเอเตอร์เลยฮะ423 ยามทางเท่าไหร่วะ North West 423 วายาม North West แถวนี้เปล่า โอเคแถวนี้นะ <laughs> ไปไม่ได้แล้วครับส่วนข้างบนเนี้ย ส่วนข้างบนนี้ไปไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า แต่จำได้ว่ามันมีตรงนี้อีกอันหนึ่งนะหรือว่าเราเอาไปแล้ว มั้ง เพราะว่าโซนตรงนี้มันเป็นเกาะแก่ง ส่วนล่างซึ่ง แยกตัวออกจากเกาะแก่งข้างบนนะ ไม่มีทางเชื่อมที่เดินเท้าไปได้นะ งั้นเราขอวาร์ปไปที่เกาะแก่งด้านบนนะที่เสานี้นะ ไปเสา โอเค อกซุนดู <laughs> ชื่อเมืองแบบชนเผ่าอะอกซุนดู ชนเผ่าอสูร ที่เป็นลักษณะกึ่งสัตว์ หมูเหรอหมูหรือหมี กับอินทรีนะหมูกับอินทรี <laughs> ตลกดี ชนเผ่า อ้าว อ๋อ iPhone ตื่นขึ้นมาฮะ พอตื่นขึ้นมามันก็เลยดึง ภาพไปที่ ไอจูนนะ โอเค กลับมาที่ตัวเกม แล้วก็เลยทำให้ จอยเราแปลกๆอีกแล้ว โอเค มาแล้ว นี่ไงชนเผ่า เขาเรียกว่าหมีหรือหมูเนี่ย ผสมกับอินทรีนะ <laughs> ตลกดี ฝึกซ้อม นะทหารเวรยามของเมือง <laughs> ตลกดี โอเค ทำอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนนะฮะ ก็ เอา เรื่องของ หรือว่าทำไปทั้งคู่เลย มันจะมี side quest ที่ให้ Aether Current ด้วยฮะ อันนี้ side quest อันนี้รับเลย โอเค อันนี้ไม่ให้ ไปหาตัวที่ให้ side quest เอ้ย ให้ Aether Current นะ side quest ตัวนี้เปล่า ใช่ เพื่อธุรกิจการบินของเรา ขอ เปิดแอป YT Gaming นะ YouTube Gaming ใน iPhone แป๊บหนึ่งนะ เพื่อดูแชทเพื่อนๆ โย โอเค เรียบร้อย มีแชทเรียบร้อย แล้วก็ ข้างบน ไม่ใช่ ตัวนี้ไม่ให้ Aether Current นะ ตัวนี้ล่ะ โอเค ไม่ได้ให้ Aether Current แต่ตัวหัวนี่คือผู้ใหญ่บ้านนะ มันจะมีอะไรให้เกี่ยวกับ Quest Sync นะ Quest Sync เดี๋ยวค่อยเรียนรู้กันนะ Quest Sync แต่ขอทำ Aether Current ก่อน Aether Current ไหมมีไหมไม่มี อันที่สองล่ะ ไม่มีโอเค Aether Current ไม่มีแล้วโอเค ของตัวนี้ แล้วรัวริมนู้นริมนู้น เอ๊ะริมนู้นคุยไปยังก็ไม่รู้ โยคุยต่อเป็น side quest อยู่ดีฮะตัวนี้ ไม่ใช่ โอ้จะลงมาข้างล่างนี่ตรงนี้ใช่ไหมคงอ้อมมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเค แต่มีใกล้ๆแถวนี้ไหมกดเข็มทิศอีกทีฮะ272ยามทางใต้โอเค272ยามทางใต้ ประมาณแถวๆนี้แล้วกัน เปล่าไปดูกัน แหม อ่าฮะ Summoning Stone ยังไม่เคยคุยขอคุยหน่อยนะ เพื่อ เขาเรียกว่าจ้างแท็กซี่โชโกโปได้นะ แล้วก็เป็นแท็กซี่โชโกโปที่บินได้ด้วยในแผนที่นี้ โอเค ทางใต้ นั่นไง เฮ้ยหลบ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  ธาตุลมนี่มันไม่เป็นศัตรูที่ aggressive ละ เย้ ไปต่อที่ Aether Current ต่อไป 504 ยามทางใต้ อ้าวกำอยู่ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้มันต้องอ้อม